วันนี้ก็ได้ฤกษ์บวงสรวงเนาะเป็นฤกษ์ดี สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ ก็บวงสรวงซีรีส์ OMG Vampire แวมไพร์ไวน์แดงนะจ๊ะ จริงๆ เรื่องราวซีรีส์เป็นแก๊งแวมไพร์วัยรุ่นนะฮะที่หนีจากเมืองแวมไพร์ลงมาเมืองมนุษย์ เพราะว่ารู้สึกว่าการอยู่เมืองแวมไพร์มันมันมันกฎเกณฑ์มันเยอะเกินไปอยากใช้ชีวิตอิสระ ก็เลยรวมตัวกันแล้วก็หนีมาที่เมืองมนุษย์ทำให้ได้เจอกับเรื่องราวมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นความรักมิตรภาพต่างๆนะถ้าได้ดูในเรื่องนี้กันครับเรารู้สึกว่าซีรีส์วายมันควรจะมีความแปลกใหม่บ้างอะฮะแล้วประเด็นของแวมไพร์ก็ยังไม่ค่อยมีใครทำกันเยอะ ก็เลยหยิบประเด็นเป็นแวมไพร์แล้วก็ซีรีส์วายมาบวกกันนะก็ตื่นเต้นนะได้ร่วมงานกับ Workpoint เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่กำกับให้ Workpoint ก่อนหน้านี้ก็มีเขียนบทให้บ้างนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องแรกที่เขียนบทแล้วก็กำกับให้กับทาง Workpoint ก็ตื่นเต้นได้ร่วมงานกับน้องๆใหม่ๆด้วย <laughs> ยังไม่เคยร่วมงานกันเหมือนกันยากเหมือนกันค่ะวันนั้นมาก็มามา
ฝากตัวด้วยครับ
cast น้องๆก็รู้สึกแบบเอ๊ะจะเลือกใครดีอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ได้ออกมาเป็นทั้งหมดนี้
ครับช่วงนี้ก็ นี่แหละครับก็มีซีรีส์ที่กำลังจะถ่ายกับแฟรงค์นี่แหละครับก็แวมไพร์ไวน์แดงนี่แหละครับผมก็ยังดีใจครับที่เรายังได้มีโอกาสร่วมงานด้วยกันครับ
อืม
แล้วก็หวังว่าแฟนคลับจะได้เห็นมิติใหม่ของหลงและแฟรงค์ในเรื่องนี้ แล้วก็การพัฒนา ขึ้นในเรื่องในเรื่องแวมไพร์ไวน์แดงนะครับหลงรับบทเป็นแพทริกครับผมเป็นเจ้าของบาร์ลับ
สำหรับผมเองนะครับผมรับบทเป็นภูมิกับเพียวครับส่วนตัวภูมิเนี่ยภูมิจะเป็นแวมไพร์แวมไพร์ก็จะมีแก๊งแวมไพร์หลายๆคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยครับ ส่วนเพียวเนี่ยเพียวเป็นมนุษย์ที่ อกหัก คือถ้าพูดมันจะ spoil ได้ไหมครับ
ก็มันก็จะเหมือน spoil นิดนึง
ใช่ <laughs> ถ้า
<laughs> ต้องไปรอดูใช่แต่รับเป็นสองบท
ถ้าพูดถ้าพูดเนี่ยอ่ามันจะ spoil เยอะเกินไปนะครับ เอาแค่ใจง่ายๆก็คือผมเนี่ยรับเป็นสองบทสอง character ครับผมก็มีเพียวกับภูมิครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็สบายๆครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็ปีกว่าแล้วก็รู้สึกสนิทกันมากขึ้นครับก็ เอ่อหวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้เห็นสิ่งใหม่ ๆ ที่คู่เราเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยหรือว่ายังไม่ได้เห็นกับคู่ของเราครับ
ถ้าสลับลงกับแฟรงค์รู้สึกว่ามันไม่ยากครับ เพราะว่าเราก็พอรู้แนวทางกันมาบ้างแล้ว แต่กับคนอื่นๆ ก็ยังต้องจูนเข้าหากัน แต่ค่อนข้างสนิทกันไวมาก
ใช่ใช่
กับแก๊งนี้ครับผมรู้สึก happy ที่ได้เจอเพื่อนใหม่ๆที่เปิดใจรับหลงด้วย
ก็มีความแตกต่างจากซีรีส์วายที่เคยเล่นมาพอสมควรเลยครับผม ใช่ก็ต้องมาเวิร์กช็อปกันพอสมควรเลย เพื่อที่จะหา character ว่าจะทำยังไงให้ให้ดู แตกต่างจากบทบาทที่เคยได้รับมาอะไรอย่างเงี้ย
รับบทเป็นผู้กองตัวก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับทุกๆคนด้วยนะฮะแล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้ร่วมงานกับโบนัสด้วย ก็รู้สึกว่า ทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็รู้สึกว่าเราเข้ากันได้ดี
เนี่ย
ครับตอนแรกผมตลกกว่านี้ครับแต่ว่าผู้กำกับบีฟครับบอกว่า คุณเป็นผู้กองคุณก็ต้องแบบว่ามีทรงนิดนึง ครับผมผมก็เลยต้องเก็บทรงหน่อยครับ เออเป็นทรงนี้แหละ
แล้วก็เพื่อนคนอื่นก็สนิทกันไวครับ ก็ตัวละครของผมก็เป็นสายปั่นนะครับผมไปทุกเรื่องเรื่องไหนก็จะเป็นแบบสาย character โบ๊ะบะอยากถามปุ๊บตอบปั๊บถามปั๊บตอบปุ๊บมันต้องมีแน่นอนในแวมไพร์ครับผมให้เราติดตามในเรื่องปั่นละเอียดฮะได้ปั่นแบบกดเบอร์สามแล้วปั่นป๊าดป๊าดป๊าดไปต่อเลยฮะ
รับบทเป็นรันครับผมเป็นเพื่อนแก๊งเดียวกับพี่แฟงครับภูมิ
ครับ
เป็นเพื่อนที่แบบคอย support กัน
ใช่
หาเรื่องให้วุ่นวายกันในทั้ง โลกของแวมไพร์แล้วก็
โลกมนุษย์ด้วย
โลกมนุษย์ด้วย
ครับ
เรารับบทเป็นสองบทบอกเขาไปสิลืมอีกบทหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
เออ
ก็กลัว spoil ไงเอาถ้าผู้กำกับพูดแบบนี้ก็ได้ครับ
เป็นเรื่องแรกด้วยคุณกดดันขนาดไหนฮะการ
โอ้กดดันสุดๆเลยครับ เพราะว่าไม่มีประสบการณ์ในด้านของการ part การแสดงปกติก็จะไปในทางของศิลปินนี่ก็ถือว่าเป็นโอกาสใหม่ก็ขอขอขอบคุณพี่พเดชด้วยนะครับที่ให้โอกาสครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็นอีก mission หนึ่งที่ก็ได้พัฒนาตัวเองไปในอีกด้านหนึ่งครับผม
เดวิดในเรื่องนี้ได้เล่นมาเป็นเอ่อเซนครับผม ก็ใน character ของบทก็จะเป็นแบบ feel กวนๆเป็นแบบ feel เพื่อนในแก๊งครับแบบช่วยแบบเป็นตัวปั่นในแก๊งอีกคนหนึ่งใช่ครับ
ปั่นสู้กับฝั่งนู้นได้ไหมครับ
คงไม่สู้ฝั่งนั้นนะเบอร์สามวิแค่เบอร์สองพอ
เพิ่มอีกสักเบอร์
เอ้ยเหมือนเหมือนพี่ม่อนก็รับรับเป็นสองบทไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ่า
แต่ชื่อเดียวกัน
เล่นเป็นมิกแล้วก็อีกโลกนึงก็เล่นเป็นมิกเหมือนกัน
เล่น
อะไรวะ
อ่ะอีกหนึ่งหนุ่มอีกหนึ่ง
เออหนึ่งหนุ่ม
สวัสดีครับ ผมบิ๊กนะครับ เล่นเป็นฝาแฝดนรกครับ เป็นคิวคิน เป็นตัววุ่นวายก็เป็นมารหัวใจให้สองคนนี้ครับ ก็จะไม่ให้เขาอยู่กันอย่างสงบราบรื่นง่าย
อืมถ้าไม่มีเขาเรื่องราวก็ไม่เกิด
ๆเหมือนเป็นตัวปัญหา ใช่
ไม่ใช่เราเราเป็นตัวสร้างเรื่อง
ใช่
ตัวสร้างเรื่อง
เรื่อง
สร้างหลายเรื่องไหมครับ
ต้องติดตามครับ เยอะแน่นอนแล้วก็รับรองว่าเรื่องนี้สนุกมากครับ อยากให้ลองเปิดใจลองดูแนวใหม่ของซีรีส์วายนะครับที่เป็นแวมไพร์
สวัสดีค่ะ เดียนะคะ ก็รับบทเป็นลลินกับโจลี่ค่ะ ก็จะเป็นหญิงแกร่งนะคะ ในหมู่พี่ๆแวมไพร์เหมือนกัน แล้วก็จะเป็นแก๊งแวมไพร์ร่วมกับแฟรงค์ด้วยนะคะ ใช่ อันนี้ก็เป็นผลงานการแสดงเรื่องแรกค่ะ แล้วก็มาเจอพี่ๆหน้าใหม่หมดเลยเหมือนถึงหนูเนี่ยหน้าใหม่ส่วนพี่ๆเนี่ยหน้าใหม่สำหรับหนูใช่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสด้วยค่ะ แล้วก็จะพัฒนาศักยภาพเรื่องการแสดงมากขึ้นด้วยค่ะ
หนึ่งเดียวในหนุ่มในท่ามกลางหนุ่มๆโดนรับน้องไหมครับคุณ
เออไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ส่วนใหญ่พี่ๆเขาเห็นว่าหนูค่อนข้างกลัวอยู่แล้ว <laughs> กลัวไปก่อนอยู่แล้วใช่
หรือว่าเรามีประสบการณ์มีภูมิต้านทานที่ดีไม่สามารถที่มีหนุ่มๆคนไหนแกล้งได้
อ๋อ ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ อาจจะยังไม่ถึงขั้นแกล้งแต่ว่าอนาคตไม่แน่ค่ะ
เตรียมรับมือเนาะ
ค่ะ
อ่าโอเคครับพี่ประเด็นครับด้วยความที่มันเป็นซีรีส์วายเนาะแฟนๆก็จะคาดหวังในเรื่องของลายเส้นของอ่าฉาก เอ็น ซี ต่างๆ มันจะมีความแปลกใหม่หรือมันจะมีแหวกจากซีรีส์วายเรื่องอื่นไงบ้างพี่
จริงๆ เอ่อแหวกจากเรื่องอื่นไหมใน love scene ก็ต้องอันอันนี้ต้องรอดูนะแต่รับรองว่าแบบ แต่ละคู่ที่คู่กันเนี่ยรับรองว่า เอ็น ซี นี่มีให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนแล้วก็ เรียกว่าได้ลุ้นอย่างแน่นอนนะ สำหรับคู่นี้ก็อาจจะแบบว่าน้องๆในอาจจะเคย love scene แบบว่ารุนแรงกันมาแล้วเนาะ
ไม่เคย
แต่เรื่องเนี้ยเดี๋ยวจะได้รู้ว่ามัน love scene จะไปในแนวไหน ใช่
มาถึงพริกขิงเลยไหมพี่
โอ้เรียกว่ากวาดโต๊ะกันเลยดีกว่า
บอยทำไม
ไม่มี
ด้วยความที่เป็นอ่าถ้าเป็นไวน์แดงนั่นเป็นไวน์แดงที่แบบว่าดีกรีเข้มที่สุดใช่ไหม
ดีกรีเข้มสุดเข้มปัดเลย
ประมาณสองร้อยกว่าปีฮะ
อ่าใช่หมักหมักมานานในแต่ละคู่นะแต่ละคู่
ในเรื่องนี้แน่นอน
ใช่ในแต่ละคู่รับรองว่าจะต้องถูกใจแบบว่าแฟนๆซีรีส์วายแน่นอน love scene ของแต่ละคู่นะ
คาดหวังกับกระแสตอบรับยังไงบ้างพี่
จริงๆก็ถามว่าคาดหวังคาดหวังอยู่แล้วเนาะพวกเราทำงานก็อยากจะให้ทุกคนดูแล้วแล้วแล้วปล่อยใจปล่อยจอยสนุกไปกับมันอะไรอย่างเงี้ยเออเราเรารู้สึกว่าเราเราทำซีรีส์เรื่องนี้ก็คืออยากให้มันเครียดอยู่แล้วอะเนาะเราก็อยากให้มาดูซีรีส์เราแล้วรู้สึกผ่อนคลายสนุกสนานไปกับซีรีส์ของเราอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วไม่เครียดใช่เพราะของเราเป็นแบบว่า โรแมนติก comedy แฟนตาซีดราม่านิดๆขมหน่อยๆเองนอกนั้นก็จะเป็นแบบว่าเออโรแมนติกแล้วเออ
นักแสดงหลายคนก็ได้อ่านบทไป พอสมควรแล้วหน้างานมันจะมีอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ให้กับนักแสดงไหมครับพี่ประเดช
มีไหมฮะ
หัวเราะแบบนี้
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
จริงๆดูดูดูความประพฤติตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วว่าใครจะเจออะไรหน้างานเดี๋ยวรู้กัน
ตอนนี้เวิร์กช็อปแล้วเป็นยังไงบ้างพี่
เวิร์กช็อปก็ถือว่าน้องๆโอเคเลย ดีดีดีกว่าที่เราคิดไว้ ในการเวิร์กช็อปครั้งแรกเราจะดู พื้นฐานของแต่ละคนก่อน น้องๆแต่ละคนเนี่ยที่ที่เป็นเด็กใหม่เนี่ยรู้สึกว่าเออดีกว่าที่เราคาดไว้เยอะเลยค่ะใช่ในการแสดง
เมื่อไหร่ยังไงครับพี่
เปิดกล้องเดือนหน้านะคะเดือนหน้าแล้วฝากติดตามกันด้วย ฝากให้กำลังใจเนาะเดือนหน้าแล้วธันวาคมเราเปิดกล้องกัน
ไวน์แดงนะครับผมได้ชมกันแน่นอนครับ กลางปีหน้าครับผม
ครับผมทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสามนะครับผม
ครับผมฝากพวกเราด้วยนะครับพวกเราเต็มที่กันทุกคนแน่นอนครับทุกบทบาททุกคนจะได้เห็นมิติใหม่ๆของหลงและแฟนแล้วก็นักแสดงอีกหลายคนด้วยครับฝากด้วยนะครับเจอกันทางช่อง เวิร์คพอยท์ ยี่สิบสามครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ